มาทรงค่ะเมื่อในมาเฮ็ดพักทมงยันจ้อมกันในขานอ,อา่พักทมงยนันในเฮ็ดง่ายๆไวค้ค่ะอันนี้ก็ได้เป็นพักไอพักกาดพักกาดขมในขาน,นอพักกาดขมอ,อันนี้ก็เาวล่างล่างเสียเรียก็่าตักแหงตักแหงตักให้มันเหยวนะตักแหงแต่ตักให้มันเหี่ยวอีกหนึ่งขานอเมื่อใน ข้าววดน่ะเด้อมันนําขอเหี่ยวลีตักตั้งวันเด้อบ่ไล่กันได้น้งก้ยนี่เนาะอ่าพอเฮาก็ตักให้มันเหี่ยวยาวนี่ก็เฮาคามาเฮ็ดจมกันนะครับเนาะเพราะว่าผักาดมันเหี่ยวยาวนี่ก็เฮาคาได้มาึกกนี่ครับเนาะ อันนก็ใส่เกยเย่าๆยเข้าคาเตนวดนิคนเตนวดให้มันเตนวดให้มันให้นํำผักกาดมันออกอ่านวดให้มันให้มันจ้ำนคะนเนาะนวดให้มันจ้ำจ้ำาให้ันํักกากัดมันออกอ่ากำหนึงก่อนเพย้าก็เขาคาจังไกรมาใสเกือเทีงเอจไกรมาสหมัดพิดอ่าใครสกใครข้าคาใครสกอีสังกิริยามันก็เข้าาจงไปสทียงกำหนึ่งหน่คะนอันนี้ก็ขาเดิมา อนวดหาน้ำพกักกาดมันให้มันออกนวดพกักกาดมันให้มันจ้ำกว่าไหนคะเนาะให้อ่านนวดนวด โหดให้มันจ้ำๆในฮันอเพราะว่าคันนอมันหน่้ำเหมือนจังหนึ่ว่าต้องการจ้าไหนในมันเนี่ยนนต้องการประกาศมันเนีเพราะว่ามันหนุ่้ำในมันเดี๋ยวที่เราประกาศมันเหม็นเน่าในฮันนอหรือที่เราประกาศมันเน่ามันจะอัซวงในฮันนอเก็าะเานนั้นเขาจะได้โวดให้มันจ้ำๆในฮนนอโหให้มันจ้ำ นทันโน่อก็จำาลยวในคณะนั่นเครับีก็คาโนพราะวาให้นำมัน่ออกมาจังไหนนันแนำประกาดมันออกมานะครับโทยมันจำจในคะเพราะว่ามันจำในในมันเดด้ได้ขาวขาวอยู่นะครับเพราะว่ามันจำแต่ในมันจำจำายาวขาบอนว่าลายแาในคะมองหนาหนึงนนโนอ่านำระกาดมันในคาเดมเอาในขนะนำระกาดในเดมเอาเขาคาเดกับปันเป็ดปันเป็ดน้ำมันปันเป็ดน้ำมันในคะเดกับปันเป็ดน้ำมัน อันนี้ก็เขาคาปั้นน้ำอากาศออกออกไปแล้วในขันเนาะน้ำอากาศเขาคำเอาเขาคาปั้นเย้าเย้ก็กำเนิดเข้าคาเดี๋ยวมาใสกิริยามันในขันเนาะมันก็เกือบในคาใส่เย้ากำหนึ่งแต่ว่าคาก็นวดนวดเย้าก็คาก็นวดเป็นน้ำมันมันก็เด่นถึงนในขันแด่เสือเกือบแทงอิดนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมิน้นเงฮะเนาะเออมิ้นแล้วก็หมักพีดพองนี่หมักพีดพองใน้ระเทศไเพียดแต่ว่าเขาไใส่หมักพีกพงงด พิษทวองเรียนรหลงแีลงนะครับคำพ้องกับบนก็ใส่เมื่อข้าบนห้องวายห็นว่ามันห้องอายองปิ่นะาแต่ว่าเขาได้ไปแต่หนกพิษตรงไหนในคงะนี่แหมันเต็มเพียบเดี๋วมันเดให้มันแหลงสีมันเะแอ่เมือนกัน ว่มือเขปุ้งเรงไหนในกับพงก็ใส่แค่ใส่หักมีคิวในก็หวานฮะนะเบ้ามีห้กมีคิวใส่หักมีคิวใส่แครอดซร่งไหนก็เค็มรงไนก็หวานในขนมแต่ว่าในขายง่ายๆก็เตรียมขายใหการอยู่เ้ขายอยู่ในเป็นขายในคาแห้กมีคิวเป็นขายในอันทีขายซื s, so, uh, ้อะไรในเด็กก็ได้มีผักกาดมักเพียขมิ้นเรงไหนก็ในขนมขาก็ได้ใส่กะในนึงก็ในขนม อ่าเอาก็ใส่ย่ายก็เอาได้ดแต่มานวดมาควณแห่งกันมหนึ่งในข้างนาะนี่เข้ากัน,น,น,กน,น,นกในขัาเ,า,เาเนาะมองก็ใครใส่เราเราเส้นนี่ก็ไรครับแต่เราขาวก็หวานอยู่นั่งเอาครับใส่เราขาวนี่ก็นี่ก็ตีหอมตีหวานแต่ว่านี่เราได้คากร์ใสยย่ย่าในข้างนอก อในประกาศในซื้อมา30บบาทกลวยนี่ครัเน,ะนาะนอะไรกันน่ายนึงน่งครับเนาะสามสิบกล้วยแล้วก็คิดมัน,มนอันยิ่นี่เนาะเมื่อไกล่ลืมรับอลองนึงนี่นาะอันนี้ก็ใส่ว่า cơ bản thế này các nó thì đây sum sum chấm chấm ít này các nó sẽ cơ cái lưm bẹt đây lát ba này các nó ta phải นูเดียวก็ใส่ออมใส่ปิกไว้แน่นๆหน่อก็ออมเดียวใส่มาด้เป็นออมมัด้เป็นใส่ถุงไว้เนี่ยอยากให้มันโกูน้ำมันน่คเนาะเพราะว่ามันโกูน้ำมันหน่มันจะโซมนครับเนาะแล้วก็ไดีล่างล่างส่ก็เปลี่ยนลรเนี่ยก็ลวกน้ำมัก่อนก็ไดีีนี่ครับเนาะคาเช่อคาแี่สั่งมันก่อนในครับเนาะ เด็กอะมันแน่นๆแน่น,นิน,นีนน่แค่น,น,น,นะ ผาป,ป,ปิดผามันไว้แน่นๆอย่าให้มันไลลหลร่ครับเนาะมือขัดผักในกอก,กูมือไก่โนดมือผักในไม่พอใจอะไรมีหอยเจี๊ยบไหวในเงาเสียบไหนเราทำมันเร็วเนี่ยมีหอยเจี๊ยบไว้มือเสียบไหนเายยามาเหลวเราหมักพีดังหมักพีดตัง,กตงเกลือผองหวานให้ได้อะไรเสียบรีนะ ครัครับผักกาดซื้อผักกาดริบมาสามสิบาทไรกันหน้านึงในขนอนะครับไรกันหน่าหนะน,นึ่งนะครับอันีดก็มอสามวันอันนั้นก็เจวันก็เดี๋วโซเยียวเดีกินไรเยวในขะ,ะนอะสามวันเจวันพอหึงก็เจดวันอ่านะคระัใครถูกใจในก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปันอินหนึ่งในขะนอบายบาย